สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าคนแก่เด็กน้อย วันนี้อ้ายริช พากิน พาเที่ยว จะพาไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ดอยอ่างขางครับผม ถนนจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็เลี้ยวอย่างนี้เลยฮะ เลี้ยวอย่างนี้เลยฮะ เลี้ยวอย่างนี้เลย สบาย มีป้ายเตือนอันตราย ทางลาดชันสูงผู้ขับขี่ไม่ชำนาญโปรดงดใช้ โอ้ทางขึ้นโหดมาก
หมูกระทะค่ะ
ชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดเอ่อสามเก้าเก้าก็จะมีหมูหนึ่งถาดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะแล้วถ้วยตะเกียบช้อนทุกอย่างพร้อมทานเป็นไซส์นี้ค่ะ
อ๋อ
ก็จะทานทุกอย่างพร้อมทานค่ะ นั่งทานที่ร้านนะคะ ไปทานหน้าเต็นท์ไม่ได้ค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ ถ้าอยู่ในร้านก็จะน้ำซุป
สามเก้าเก้านะ
ฐานทุกอย่างเติมฟรีค่ะ
อ๋อ
ค่ะ วันเสาร์นี้ก็จะมีซุกี้ยูนานเพิ่มนะคะ
อ๋อสุกี้ยูนาน
ค่ะอุ่นนี่ค่ะ ค่ะ ตามไปเลยค่ะ
อ่า นี่ เชียงใหม่ฟ้าใส สุกี้ยูนานหมูกระทะ บริเวณนี้เขาเรียกดอยม่อนสนนะครับ ที่กางเต็นท์จุดเดียว บนยอดดอยอ่างขาง อ้ายริชกำลังพามาเที่ยวบ้านขอบด้งนะครับ อันอันนี้บ้านบ้านขอบด้งเหรอครับ
เข้ากะ
เออ
อยู่บ้านเราแหละ
อยู่บ้านนอแล
เออ
อ๋อข้างหน้านี่คือบ้านขอบด้งหรือเปล่าครับ
ดง
อ๋อโอเคขอบคุณครับ ตรงนี้เลยครับนาขั้นบันได ขอบด้ง อืม นี่บริเวณบ้านขอบด้งครับผม
阿伯们，阿伯着，要别开的把要我出门，俺们在替大的么嘿，靠把大了喂，没靠把大了喂，俺点地走那喂，哎，不会地的，哎，怪地的，到太地的，这个个个这喂，ที่เปิดว่าทุกอย่างก็ยะปืนนี่นะสมมติว่าก็ดีว่านะยะปืนนี่ดี
สวัสดีครับ
จะคือว่าตีว่ายะปืนนี่เตี้ยวมูเวคือปีกเวเจ
อ๋อ ขออนุญาตถ่ายขออนุญาตถ่ายวิดีโอ
คือปีกคือเตี้ยวเวว่ะ
อ่า
เปิดเจ้าโอเจผ้าเจจะคือจะเกว่าคือเตี้ยวว่ะ ปาเจคุยเจแม่คอเจ
น้องพูดไทยได้ป่ะครับ
จะคือเกเจ
ได้อยู่
เตี้ยวโอแม่กู
อ๋อ
เตี้ยวเอโนปาชูเลยก็ยังมาเลยเจอยู่แล้ว
คุยกับพี่นิดนึงได้ป่ะ น้องชื่ออะไรอะครับ
那么你要毛出不把这把三个还是有不？
อะไรนะ โชติชา
คือขั้นตอนถูกหลักการเว้นผ่านหลักสูตรจะไต่เว้
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นชาว
คือว่าที่ว่า
นิดนึงนะครับ
นี่ไปนี่ไปที่นี่ละ
เป็นชาวอะไรนะครับ
เราก็จะปาตาไม่จะที่นี่ละจอตัวมาแล้ว
ชาวมูสดำค่ะ
มูเซอร์ดำ
ก็
เรียกชื่อบ้านเรา
อ๋อ
ปาตาที่ตานี่ละ
โอเค อันนี้หมู่บ้านขอบดงนะ
ยันมาเว้เดี๋ยวจะเข้าไปเดี๋ยวคนเสียจอเจ
มีที่เที่ยวที่ไหนบ้างครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ยันมาจะเสียอ๋อ
ไม่มีแล้วมีแต่อ๋อ
หรือพวกจะที่เดี๋ยวจะพวกเตียนะ
โอเค ขอบคุณมากครับ
เออข้าป่าไม่ว่าเขาป่าได้ว่าธรรมดาไม่ว่า ธรรมดาไม่ว่าจะป่าได้แค่หนูขึ้นงาขึ้นหนูขึ้นงาขึ้นแค่เว้ยเว้ยมาขึ้นเว้ยกันแต่ จะขึ้นตัว
โอ้โห คนนี้สวยมาก น้องครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอครับ น้องชื่ออะไรครับ
น้องชื่อน้องพีมค่ะ
น้องพิมพ์ อ๋อ ชาวมูเซอร์ดำ
ค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวก็แวะมาทักทายกันได้นะคะ
โอ้โห โอ้โห
สวัสดีค่ะ
อีดาวประจำเลย
ค่ะ น้องพีมค่ะ
น้องพิมพ์ครับผม
ใครมาขอบด้งก็แวะมาทักทายกันได้นะคะ
นี่
ฝากเพจสวนผลไม้เจ๊พิมพ์ด้วยนะคะ ใครอยากได้บัวหิมะสตรอเบอรี่ ค่ะ
สตรอเบอรี่สวยๆ เหมือนคนเลย เหมือนนางแบบเลย โอ้โห ขอบคุณมากครับ สิบโมงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาจะแสดงตรงบริเวณ
สนามกีฬาท้ายหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
โอเค
เราจะมีการไลฟ์สดด้วย
โอเค เดี๋ยวรอรอชมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ตรงไหนครับ อ๋อ
นั่งตรงนี้มันเห็นหมดอ่ะ ตามมาเลย
นั่งตรงนี้เห็นหมดเลย
อืม
โอ้เดี๋ยวตอนเย็นจะมากางเต็นท์ตรงนี้แหละ
เออเนี่ย
อ๋อ
นี่หลานนี่เป็นเป็นพม่า ถูก
เป็นเป็นพม่าเหรอครับ
เออหลานเนี่ยเป็นพม่า
อ๋อพม่าอ๋อ
เออ ถูกอันนั้นก็ หลานนี่หมด
แล้วเราเราเราเข้าไปได้ไหมครับ
ได้ได้
ได้เหรอครับ
ได้
อ๋อ ยังยังเป็นฝั่งไทยอยู่ใช่ไหมครับ
ฝั่งไทย นี่ นี่ฝั่งไทย
อ๋อฝั่งไทยอยู่
นี่ตัวนี้ฝั่งพม่า
อ๋อฝั่งนู้นฝั่งพม่า
กินบนลอยนั่นดีเห็นหมดที่หกถูกหมักถูกฝึกเลย
โอเคโอเค บริเวณนี้คือไร่สตรอเบอรี่ครับผม สวนสตรอเบอรี่ของชาวบ้าน อยู่บนดอยอ่างขาง แถวๆบ้านขอบดง บ้านนอแล แถวนี้ที่ขอบดง
ทีมงานเป็นอาชีพละ
นี่น้องพิมพ์น้องพิมพ์สอนอยู่นี่เปล่า
หนูยังเรียนอยู่ค่ะ
อ๋อยังเรียนเรียนที่ไหนฮะ
เรียนที่โรงเรียนรังสีวิทยา
อ๋อ
ติดตามด้วยนะคะ ช่องชบข สามสองศูนย์หนึ่งค่ะก็ติดตามได้นะคะ
เออ
มีข่าวดีอะไรเราก็จะแจ้งผ่าน YouTube Facebook ค่ะ Facebook ก็จะแจ้งผ่านทางกลุ่มเยาวชนบ้านขอบด้งค่ะ แล้วก็ติดตามได้ที่เพจ
อ๋อ
สวนผลไม้เจ๊พิมพ์หลงรักดอยค่ะ
โอเค
วันนี้นะครับทางชุดวิทยากรกระบวนการสร้างเครือข่ายนะครับผู้นำชุมชนเข้มแข็งที่สามสองศูนย์หนึ่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามระยะสองนะครับก็ ที่มาพบน้องพีนะครับในการติดตามการดำเนินงานของกลุ่มเยาวชนนะครับ ซึ่งทางเรามีแผนที่จะ ปรับปรุงสนามกีฬานะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็พาพี่ไปดูได้เนาะเป็นสนามกีฬาลานดินครับนะครับเป็นอุปสรรคในการเล่นนะครับ
ได้ค่ะได้
เราก็มีแผนที่จะปรับปรุงสนามกีฬาให้กับเยาวชนนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็มี นะครับผู้สมทบทุนนะครับในการร่วมบริจาคนะครับ ที่จะมาปรับปรุงสนามกีฬาให้กับน้องเยาวชนในพื้นที่ครับ
โอ
ใครที่อยากบริจาคนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางพิมพ์หรือว่าฟูเต้ได้นะคะ เพราะว่าเราจะเอาตังค์เนี่ย ไปเป็นอาหารกลางวันให้เด็กด้วย แล้วก็เอาไปสมทบทุน แบบเอาไปสร้างสนามกีฬาสร้างไฟในสนามเนี้ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอุปสรรคในการเล่น แล้วก็อุปกรณ์กีฬานะคะ ใครที่อยากจะบริจาคสามารถมาบริจาคได้ที่บ้านขอบด้งเลยค่ะ ถ้าใครแวะมาแถวดอยอ่างขางนะคะ ก็สามารถมา แวะดูที่บ้านขอบด้งได้ค่ะ
ขอบด้งกับกระด้งความหมายเดียวกัน
ค่ะความหมายเดียวกันค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรเนี่ยค่ะ แต่เราทำกระด้งอยู่แล้ว เราก็เลยเอามาวิวัฒนาการคือรอบๆที่อยู่ของเราเนี่ยเป็นภูเขาหมดเลย ก็เปรียบเสมือนกับขายตะกร้าที่ว่า
เป็นขอบกระด้ง
ใช่
ครับ
กระด้ง
ไหนใครใครคนไหนเหมือนลิซ่า
บากิเจ นี่ไปบากิเจ
บ้านนอแลครับผม บริเวณดอยอ่างขาง ตรงนั้นจะเป็นฐานของทหารพม่า ฐานปฏิบัติการบ้านนอแลชายแดนไทยพม่าครับผม นี่จะเดินไปดูจุด เส้นข้ามแดน จะมา อ้ายริชจะมาติดชายแดนพม่าเลยนะครับ สุดเขตชายแดนไทยพม่าครับผม นี่เลย ไปเกาะตรงประตูรั้ว นี่เลยครับ ข้ามฝั่งก็เป็นพม่าแล้วครับ มัน มีพริก เส้นขนมจีน แล้วแล้วไอภาษาอยู่นี่เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรครับเมนูเนี้ย
เขาแสนง่าย
ข้าวแสนไอ
แสนง่าย
แสนไอ
เครื่องปรุงนี่
ครับผม ข้าวแสนอ้ายนะ เป็นบ่ข้าวแสนอ้ายบ่
ข้าวแสนง่าย
ข้าวแสนง่าย
ว่าข้าวเปียกโฟ
ข้าวเปียกโฟ ข้าวเปียกโฟ ใส่ไข่หนึ่งฟองครับผม อืม อร่อยเลย เป็นเส้นขนมจีน แล้วก็ มีอะไรมาคนๆใส่ไม่รู้ ที่บ้านหมู่บ้านนอแล ติดชายแดนพม่าครับผม กระแส อ่าข้าวแซ่ หลายชื่อเหลือเกิน แต่อร่อยอร่อยครับ น่าจะเป็นร้านค้าประจำหมู่บ้าน เก็บทุกวันเลยเหรอครับ อ๋อ ขอดูหน่อยครับ ขอดู
วันก็เว้นวัน
อ๋อวันเว้นวัน อ๋อ เขาเรียกชาอะไรกัน
อันนี้ชาชาอูหลงค่ะ
ชาอูหลง อ๋อ นี่ขอบคุณครับ แปลงไหนที่เก็บ อ๋อ แปลงนี้ อันนี้ชนเผ่าอะไรครับเนี่ย
ชนเผ่าละอางค่ะ
อ๋อ แต่งตัวสวยนะ แต่งแบบนี้ทุกวันหรือเปล่าครับ
แบบนี้ทุกวันค่ะ เป็นประจำเผ่าเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้คือชาอูหลงเลยนะครับ บริเวณนี้เป็นโรงบ่ม มาขอชาร์จแบตเตอรี่ของอาจารย์ อาจารย์ให้ชิมชาอูหลงนะ
พลทหารเข้าไป ข้างในสถานีไปป่ะ
ไม่ได้ไป
เห็นเมื่อวานเขาหลงใจว่า
สวนแปดสิบปีครับผม บริเวณนี้อยู่เมืองไทยนะครับ ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะครับ มองให้เป็นสีชมพูครับผม โอ้โห สดใส โลกนี้เป็นสีชมพูครับผมสีชมพูครับผม ดูครับสีชมพูไปหมด นี่คือต้นบวยนะครับ ดอกของมันฮะ ดอกบวย บริเวณนี้คือจุดชมวิวสัวถัง ห่างจาก อ่า ดอยอ่างขางมาประมาณสิบกิโลครับผม ทางกลับพอดี จุด ตรงจุดดอยอ่างขางไม่มีหมอกครับ แต่บริเวณนี้น่าจะมีแหล่งน้ำ จุดชมวิวสัวถังอยู่บริเวณไหน ดอยผ้าห่มปกนะครับ เป็นเขตอุทยานดอยผ้าห่มปก